โอ๊ย
นี่ก่อน
อะไรอะไรเนี่ยโอ๊ย
จัดการมัน
อะไรเนี่ย
อย่างนั้นแหละ
พวกนายพาเรามาทำไมอ่ะน่ากลัวจัง น่ากลัวว่ะ ไม่ไม่จริงไม่จริง
เห็นไหมฉันบอกแล้วไม่จริง
แล้วพวกนายจะลงมาปะถ้าไม่ลงมาเดี๋ยวฉันลากมาเอง
ไม่ลงมาเหรอได้ไปพวกเราไป
สวัสดีทุกคนอ่าเราชื่อมาวินนะ
แหม พูดออกเลยนะ นี่แกนี่เร็วจริงๆเลย
อะไรของแกเนี่ย
เธอเด็กใหม่หรอ
อ่าใช่อ่าเราชื่อมาวิน
อ๋อชื่อมาวินด้วยแก
มาวินมานั่งกับฉันดีกว่า
มาวินมานั่งตรงนี้ดีกว่า
ไม่ข้างหลังเนี่ย
ข้างหน้าเลยชัดๆนะมาวิน
ให้มาวินนั่งกับฉัน
ให้มาวินนั่งกับฉัน
นั่งกับฉันดีกว่า
ข้างหน้า
นี่ให้มาวินนั่งกับฉันบ้างสิ
เออเนี่ยเราชื่อรุจนะเดี๋ยวหลังจากนี้เรียกเราว่ารุจแล้วกัน
โอเค
ใครวะ
มาวินมานี่โอ๊ยมานี่มานี่มาวินมานี่ตรงนี้มานี่นะบุ้งหยุดดิ
ไม่มีปากกาให้เรายืมบ้างอ่ะพอดีเราลืมเอาปากกามา
นี่นี่เอาเลยเลือกเลยนี่เอาเลยเลือกเลย
บ้านเราดีกว่า
ไม่บ้านเรามีนี่เกม พี ไฟว์ เลย
ใหม่ๆก็อย่างนั้นแหละ นานไปอ่ะก็เหมือนเราแน่
จะไปไหน จะไปไหน
คุณจะไปดูว่าใคร
มันอ่ะเด็กใหม่
ชื่อมาวินเฮ้ย มันเป็นลูกครึ่งเหรอวะ
เออมันอ่ะเป็นลูกครึ่งเหมือนนายนั่นแหละ
ดีเลย
เฮ้ยกล้า
Hello my friend.
Hello my friend, my name is Marvin.
My name is Oscar. Nice to see you. มานี่
กล้านายจะไปดีกับมันทำไม
มันก็มันเป็นเด็กใหม่อะดีก็ด้วยไม่ได้
เด็กใหม่ก็จริงมันเป็นลูกครึ่งเหมือนนายก็จริงโหคอยดูนะเดี๋ยวสาวๆจะไปกรี๊ดมันนายตัวกระป๋องแน่
ใช่
มาวิน มาถึงที่ไหนอ่ะเฮ้ยไม่แฟนเลยนะสูงเท่าไหร่อ่ะหล่อมากเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกนายละ
เฮ้ยตั้นมา
คุยอะไรกันวะ
มาวิน มาวินแหมขยันนะเนี่ยมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยแหมพี่แผนจังเลยเนาะมาโรงเรียนไวมากเลย
กล้า เอ็งคอยดูนะต่อไปเนี่ยผู้หญิงทั้งหมดในห้องอ่ะจะไปชอบมัน
จะต้องทำไงวะ
โอ้อย่างนี้อ่ะพวกเราสามคนอ่ะต้องไปสั่งสอน ว่าเด็กเก่าพวกเราอ่ะหยามไม่ได้
มาวินออกไปข้างนอกดีกว่าเก่งนั่นดีโคตรน่ากลัวเลย
เออว่ะ
ไปไปกันดีกว่า
เฮ้ยไปแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วอ่ะไปแล้ว
ตามไหนจ้า
นายก็ด้วย
พวกนายว่าไหมมาวินอ่ะมันชอบอยู่กับผู้หญิง
ใช่
เพราะฉะนั้นพวกนายสองคนใครก็ได้ต้องไม่แยกมาวินออกมาจากผู้หญิงให้ได้
แล้วนายอ่ะ
ฉันจะรออยู่นี่แหละ
อ้าวอ้าว
ย้ายถึงมือฉันเลยเอาพวกนายก่อน
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย มาวิน
เฮ้ยผักบุ้งฉันเดินไปก่อนดิ
อะไรฉันดิ
ฉันเป็นคนเจอ
เอ้าก็เจอเหมือนกันนั่นแหละไป
เอางี้ก็เดินไปพร้อมกันเลย เอ่อมาวิน
เรามานั่งรอบัวอยู่
เอ้าแล้วบัวหายไปไหนอะ
บัวไปเข้าห้องน้ำอ่ะไปนานมากเลย ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อน
ก็ได้ ถ้าลำบากขนาดนี้ไม่ต้องขึ้นมานั่งก็ได้นะ
เพื่อผู้ชายเราทำได้ทุกอย่าง
แม่ที่เด็กใหม่นะอะไรก็ได้ เออจริง หน้ามันไส้ว่ะไปเราไปแยกผู้หญิงสองคนนั้นออกกัน
มาวินแล้วเธอชอบโรงเรียนนี้ไหม
ชอบ ผักบุ้ง คุณครูวาสนาเรียกอะไปเร็วไป
อะไรของเธอครูวาสนาเรียกทำไม
ฉันไม่รู้อะคุณครูแต่คุณครูวาสนาเรียกนะเธอไปก่อนเร็ว เฮ้ยไปเร็วเฮ้ยไปเร็ว
ที่เธอชอบ
น่า
สกามีอะไร
ครูวาสนาเรียกอะ
ครูวาสนาเรียกเมื่อกี้ครูวาสนาเรียกผักบุ้งไม่ใช่เหรอแล้วเกี่ยวอะไรกับฉันอะ
อืมฟังนี่คำพูดไปนะ
แล้วตกลงมีอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่จะไปพร้อมกับผักบุ้งมั้งไปแล้วนั่งทำไมอยู่เดี๋ยวครูแกก็ด่าหรอก
โอ้ย ไปก็ได้ มาวินเดี๋ยวฉันมานะ
นักเรียนโรงเรียนนี้ทำไมเขาทำตัวแปลกๆวะ
นี่ไหนครูวาสนาล่ะไม่เห็นมีเลย
ไม่ต้องพูดมากนะตามมาเถอะมา
เอาเร็ว
โอ้ย อะไรของเธอเนี่ยออสการ์ ครูวาสนาอยู่แถวนี้เหรอ
อืม เรียกให้มาปลูกผักอะ
แล้วไหนอะพาไปหน่อยดิ
ตามมา
ปลูกผักอะไรตรงนี้
หลอกง่ายจังวะ เขารออยู่ เร็ว มันมาแล้ว ดูข้างหลังสิ แน่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรตกใจในความหล่อแล้วเหรอ
หล่อหล่อตายแหละไปเถอะผักบุ้งเสียเวลาไม่รู้เรียกมาทำเพื่ออะไร
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
จะรีบไปไหน
โอ๊ย
มานี่ก่อน
อะไร
อะไรเนี่ยมานี่ก่อน
โอ๊ย
จัดการ
อะไรเนี่ย
อย่างนั้นแหละ
อะไรเนี่ยฉันจะฟ้องพวกเลยนะไอ้พวกนี้เยอะ ไตตัน ไตตัน ไตตันเป็นอะไร
เออเป็นไรวะ
ไปเถอะผักบุ้งเรียกมาทำไมก็ไม่รู้เสียเวลา
เฮ้ย หยุดก่อน เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุดดิ เอ้า ทำไมไม่เป็นเหมือนความคิดวะ
เอ้าทำไงดีวะ
จะทำไงอะไปจับมันดิไปเร็วไปเร็วไป อันนี้ไปเร็ว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ยไตตัน โอ๊ย โอ๊ยไตตันนี่น่ะจะพวกเรามันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยจะทำอะไรเด็กใหม่อ่ะ
เออไม่ต้องรู้เหอะ
อย่านะ
อย่าบอกนะว่าที่จับพวกเรามาเนี่ยเพื่อไม่ให้เราขัดขวางนายกับเด็กใหม่ใช่ปะ โอ๊ย
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
โอ๊ยโอ้โหแน่นมากไตตันอยู่เดี๋ยวนี้ จะจะฟ้องครูแน่เลย
เฮ้ย ไปไหน จะไปไหนเพื่อน
จะรีบไปไหน
เราแค่เดินดูรอบโรงเรียนอะ
เดี๋ยวจะพาไปที่หนึ่งที่นายไม่รู้จัก รับรองสนุกแน่
เหมือนเราก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันอะ
เออเดี๋ยวได้รู้ถึงละ
สวยปะ
สวยแน่บอกเลย อยากลองขึ้นไปชมวิวปะ ไปนะ
เออไปหน่อยไป
บาปค่ะ
สวยนะไปเร็วไปเร็วไม่ต้องกลัวหรอกสวย Amazing แน่นอน
สวยอ่ะบอกเลย
สวยมากๆด้วย
ดู สวยปะเพื่อน
พวกนายพาเรามาทำไมอ่ะน่ากลัวจัง น่ากลัวว่ะ
เฮ้ยผักบุ้งทำไงดีอ่ะมันจะทำอะไรมาวินหรือเปล่า เธอแกะให้เราเธอแกะเราหน่อยแล้ว
มันแข็งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ย
แกะฉันมากดิ
อยู่นิ่งๆเจ็บ โอ้ย ได้ปะ
รีบไปกันเถอะ
แต่เต้นเลยอะไรไม่เข้าท่าเลยไป
มาวินอยู่ไหนเนี่ย
บัว เห็นมาวินหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอ้า แล้วมาวินไปไหนอ่ะ
แล้ว ไม่รู้ดิแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ไอ้พวกแก๊งเด็กเก่านะสิจับพวกเรามัดเอาไว้แล้วก็จะไปแกล้งมาวินน่ะ
ฮะ แกล้งมาวินเหรอ
ใช่ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ฉันว่านะมันต้องเป็นที่ตรงนั้นแน่ๆเลยอะ
ตรงไหนอะ
ที่ประจำของไตตันไง ตามเรามา มาวิน
ดูข้างล่างสิ
มาวิน
ไตตันฉันว่าแล้วเชียวนายต้องพาเพื่อนมาตรงนี้อีกแน่เลย
ปล่อยเพื่อนฉันนะไม่ได้ใช้วิธีสกปรกสกปรกอย่างนี้
อะไรฉันไม่ทำอะไรฉันแค่พามาวินมาชมวิวเฉยๆจริงไหมมาวิน
จริงจริง
เห็นไหมมาวินก็บอกว่าจริง
ใช่
มาวิน พูดออกมาเลยว่ามันแกล้งเธอใช่ไหม
บอกไปว่าจริงไหม
ไม่ไม่จริงไม่จริง
เห็นไหมฉันบอกแล้วไม่จริง
แล้วพวกนายจะลงมาปะถ้าไม่ลงมาเดี๋ยวฉันลากมาเอง
ไม่ลงมาเหรอได้ไปพวกเราไป
มานี่เลยไตตัน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เธอรู้อะไรปะถ้าสมมติอยากจะแข่งกันอ่ะก็เลิกใช้กำลังในการแข่งขันหัดใช้สมองบ้างแทนที่จะใช้กำลังอ่ะใช้มันสมองมาตั้งใจเรียนดีกว่าแข่งขันเรื่องสมองดีกว่า
ดูอย่างมาวินเขาสิรู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบ
ใช่เพราะเขาอ่ะเป็นคนสุภาพไม่ใช้กำลัง
ไม่เหมือนพวกนายเอะอะอะไรก็ใช้กำลัง
เออไม่ต้องมาสอนหรอกนะ แต่นายห้ามอยู่กับบัวนะ ไป ไปอยู่ผู้หญิงนู่น ไปเดี๋ยวพวกเรา
มาวินคราวหน้าระวังตัวหน่อยนะไตตันน่ะมันจะพาอย่างนี้แหละ
เข้าใจแล้ว
อืม อย่าหลงเชื่อมันนะ
แล้วเมื่อกี้มันทำอะไรนายอะ
มันกำลัง ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรพวกไปกันเถอะ
ไป
ฉันบอกไว้เลยนะ ไอเนี่ยไม่จบง่ายๆแน่ ไปเถอะ